เมื่อเดือนที่แล้วมีข่าวใหญ่ คนอวดผัวรวยเพราะเป็นพระ ฉันก็นึกขึ้นได้ว่า ได้ยินมาว่าคำหล้าสองก็เคยไปจีบหลวงพี่อยู่วัดเหมือนกัน จนชาวบ้านเขาลือ ตอนนั้นก็เป็นซ้อรถเกี่ยวอยู่ นี่แหละนะ พ่อแม่ไม่อยู่ด้วย ก็เปลี่ยนไปทั่ว ที่บอกว่าอุบัติเหตุปอดฉีก อันนี้ก็ว่าไปหาปัวด้วยนะ อุบัติเหตุก็เกิดแถวม่านรูดนะ มันก็เกินตัวไปไหม มันเกิดโป๊ะเกินไป นี่ก็นิทานบนดาวอังคารเหมือนกัน ไม่ได้แชร์แต่อย่างใด แต่แค่อยากเล่าให้ฟัง นิทานเรื่องนี้อยู่ที่ดาวอังคารนะ ก็คือเป็นนิทานเรื่องโป๊ะแตกของซ้อรถเกี่ยว สาวคำหล้าสอง ก็เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยข่าวจีบพระมันดังไง รวยเพราะมีแฟนเป็นพระ ก็เลยเอานิทานมาเล่าสู่ฟังนะ ไม่ได้มีอะไรเกินไปมากกว่านี้ ก็แค่อยากพูดถึง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีข่าวใหญ่ไง อวดผัวรวยที่เป็นพระ ฉันก็เลยคิดได้ไงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคำแมบก็เคยไปจีบหลวงพี่อยู่ที่วัดเหมือนกันนะ ชาวบ้านเขาก็ลือกันหนาหู ก็อย่างว่าแหละ น้องเขาไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เขาก็เลยไปจีบพระ แล้วก็สาเหตุที่รถล้ม ปอดฉีก ก็ไปล้มแถวแถวม่านรูดนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าทำไมไปล้มแถวนั้นเนาะ เขาลือกันในความฝันนะ ฉันพูดถึงความฝันนิทานที่ดาวอังคารค่ะ แต่สาวคำหล้าสองจะเป็นยังไงนั้น มันก็เรื่องของเธอค่ะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน เพราะตอนนี้เนี่ย แม่ฮักก็อวยกันเวอร์บอกว่าแม่ฮักสาวคำหล้าสองเนี่ย จ้างคำหล้าสองไปเล่นเต็มวง ทางที่เงินที่จ้างเนี่ยเป็นเงินที่เรี่ยรายบริจาคกันภายในหมู่บ้าน แต่มาบอกว่าแม่ฮักคำหล้าสองจ้างไปเล่นเต็มวงคนเดียว แม่ฮักคำหล้าสองก็ยกเครดิตให้ตัวเอง ทางที่ตัวเองเนี่ยเป็นแค่คนติดต่อประสานงานนะคะ แต่เงินที่จ้างเนี่ยเป็นเงินของชาวบ้านที่เรี่ยรายกันภายในหมู่บ้าน เพื่อที่จะจ้างวงหมอลำไปเล่นค่ะ ก็อย่างว่าแหละ ฉันนึกว่าเงินมาดาม ที่ไหนได้ เงินทำบุญเรี่ยรายกันในหมู่บ้าน โอ้ย พวกนี้มันก็อวยกันจนไม่ลืมหูลืมตาเนาะ แหกตาดูบ้างว่าลูกสาวเธอสร้างวีรกรรมอะไรไว้ เงินใครไม่รู้ แต่แม่ฮักได้หน้าเฮ็ดดีบอกเลย เป็นอะไรวะ ทำไมชอบเอาหน้า ทั้งที่มันเป็นงานบุญทุนชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็ออกเงินช่วยเหลือกัน เพื่อที่จะจ้างวงไปเล่นเต็มวง แต่แม่ฮักดิสเครดิตเอาไปเป็นเครดิตของตัวเอง แล้วบอกว่ารวยมาก แม่ฮักคำหล้าสอง แม่ฮักเนี่ยมันไม่มีเงิน มันก็ยังจะอวดว่าจ้างวงไปเล่นเต็มวงอีกเนาะ ฉันคิดได้ อยากได้หน้า แต่หนีความจริงไม่ได้ ความจริงถูกเปิด หักหน้าแม่ฮักคำหล้าสอง แล้วมันก็ขยันโพสต์กันด้วยนะ นิทานเรื่องนี้เนี่ย พวกบ้านฮักปรสิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขยันโพสต์กันจริงๆ ขยันโพสต์บอกว่า จ้างลูกฮักเต็มวง แบบนั้นแบบนี้ จ้างไปเล่นทั้งวง โอ้โห จ้างทั้งวงขนาดนั้นน่ะ มันต้องใช้เงินเยอะอยู่นะ สรุปมันก็ไม่ใช่เงินของแม่ฮักไง มันเป็นเงินของชาวบ้านที่เรี่ยรายช่วยกัน เพื่อที่จะเอาไปจ้างวงหมอลำมาเล่นภายในหมู่บ้าน แต่ก็ขยันโพสต์ขยันอวย ว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนจ้าง มันก็ไม่มีใครจะว่าอะไรหรอกนะ ถ้าโพสต์น่ะ มันเป็นความจริง แต่พอมันไม่เป็นความจริง เขาก็ต้องเอาออกมาเปิดเผย เอาออกมาแฉกันแบบนี้แหละ เหมือนพฤติกรรมของคำหล้าสองนั่นแหละ ที่แอบไปจีบหลวงพี่ ขี่รถไปล้มแถวหน้าม่านรูดจนปอดฉีก แล้วก็มโนบอกว่าตัวเองเนี่ยล้มเพราะอุบัติเหตุ มันจะอุบัติเหตุอะไรแถวหน้าบ้านรูดล่ะ แล้วพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่อบรมสั่งสอน จะไปมีกิ๊กมีกักที่ไหนก็ไปได้ เพราะพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยตลอดเวลา 24 ชั่วโมงไง เขาก็เลยแอบไปหาคนนั้นที คนนี้ที โดดไปตรงนั้นที โดดไปตรงนี้ที ก็แบบนี้แหละพฤติกรรมของสาวคำหล้าสอง อันนี้ก็ไม่ได้กล่าวพาดพิงถึงใครนะ แค่เล่านิทานให้ฟัง อยากเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ แต่ถ้าใครร้อนตัวก็รับไปเองนะ ถ้าบอกว่าตัวเองเป็นคำหล้าสอง ก็รับไปได้เลย แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ แต่การที่จ้างงานของแม่ฮักคำหล้าสองเนี่ย ที่บอกว่าเป็นมาดามอยู่ต่างประเทศ และจ้างคำหล้าสองไปเล่นเต็มวงเนี่ย ก็คือมันไม่ใช่ เขาก็เลยเอาออกมาแฉไง ว่ามันเป็นเงินของชาวบ้าน ชาวบ้านเนี่ยเขาร่วมกันจ้างนะ คนไม่รู้ก็คิดว่าเงินของมาดามแม่ฮักคำหล้าสองจ้างเต็มวง มันมีคนเข้าไปเช็คแล้ว เงินที่จ้างวงเนี่ยมันเป็นเงินบุญในหมู่บ้านที่เรี่ยรายกัน มันเป็นบุญหมู่บ้าน ออกมาจ้างหมอลำไปเล่น ผ่านแม่ฮักคนนี้ แม่ฮักเป็นคนประสานงานให้ แต่แม่ฮักเนี่ยทึกทักว่าเป็นตัวเองจ้างไง แล้ว FC ขาอวยก็เอาไปโพสต์ บอกว่าแม่ฮักคนนี้เป็นแม่ฮักของคำหล้าสอง จ้างไปเล่น อวยกันจนไม่ลืมหูลืมตา อวยกันจนไม่รู้เขาเข้าใจผิด คนไม่รู้เนี่ยเขาก็เข้าใจผิดว่าเป็นเงินของมาดามแม่ฮักคนนี้ ทั้งที่มันไม่ใช่เงินของหล่อนนะ มันเป็นเงินของชาวบ้าน แต่หล่อนก็มโนบอกว่าเป็นเงินของหล่อน จ้างเอง จ้างไปเพื่อไปดูคนเดียวเหรอจ๊ะ ทั้งที่คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาร่วมกันจ้าง เพื่อไปดูด้วยกันจ้า ไม่ใช่แม่ฮักของเธอจ้างไปดูเพื่อดูคนเดียว ถ้าจะจ้างไปดูคนเดียว ก็จ้างแต่คำหล้าสองนั่นแหละค่ะไป มันจะสนุกอะไร แต่ก่อนอยากได้ซีน ก็ไปจ้างอาจารย์นักดนตรีให้ตัวเองเนี่ยได้ร้อง สรุปปรากฏว่าร้องไม่รอด ก็ต้องให้คนอื่นช่วยร้อง แบบนี้เหรอ แบบนี้ที่แม่ฮักชอบใช่ไหม พวกแม่ฮักก็อวยกันไม่ลืมหูลืมตา อันไหนความจริง อันไหนไม่จริง ก็อวยกันเอง ขนาดเงินจ้างหมอลำ เป็นเงินของคนในหมู่บ้านรวมกันจ้าง ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจ้างคนเดียว คือเงินของคนทั้งหมู่บ้าน แต่บอกว่าตัวเองจ้าง มันไม่ละอายแก่ใจหรอ แต่ระดับนี้ก็คือหนามาก ไม่มีทางอาย ขอแค่คุณไม่จับได้ ก็เป็นฉันนี่แหละ ฉันเป็นคนจ้างเอง แบบนี้บ้านฮักคำหล้าสอง ชอบปกปิดเรื่องราว ความเน่าของตัวเอง และชอบโยนขี้ให้กับ YouTube บอกว่าบางคนเข้าไปโจมตี ไม่มีใครโจมตีเลยค่ะ พฤติกรรมตัวเองออกมาล้วนๆ แต่มาบอกว่าคนนั้นคนนี้เข้าไปโจมตี แล้วใครเขาจะไปโจมตีคุณอยู่นั่นคะ มันไม่มีใครโจมตีคุณค่ะ มีแต่คนเนี่ยทำเรื่องให้คนเขาเข้าไปเม้น ให้คนเขาเข้าไปแฉ มากกว่านะ ต้องลืมตาและยอมรับความจริงว่าตัวเองนั่นแหละทำตัวเองล้วนๆค่ะ